안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Winter นั่นเองนะครับ กับการลง Instagram Story กับแว่นตาของ Gentle Monster นั่นเอง ซึ่ง Winter หรือว่าน้องหนาวนั้นนะครับก็ได้ลงคอลเลกชันใหม่เลย Gentle Salon นั่นเองของรุ่นพี่ Jennie Blackpink ซึ่งคอลเลกชันนี้บอกเลยว่าสุดจะน่ารักสุดแสนจะบาร์บี้เกินคำบรรยายนะครับเขาก็จะมีเป็น box set กล่องใหญ่มาให้เลย มีตุ๊กตายูนิคอร์นมาด้วย ซึ่งในเซตนี้นะครับก็จะมีแว่นตา แล้วก็มีaccessory มากมายให้เราเนี่ยได้เอามาแบบว่าอยากจะติดตรงไหน อยากจะแต่งแว่นตาของตัวเองยังไงให้ไม่ซ้ำใครก็จัดไปได้เลย และ Winter เนี่ยก็ถ่ายรูปนะครับลงใน Story ไอ จี ด้วยพร้อมกับแท็กไปหารุ่นพี่ jennie แล้วก็ Gentle Monster งานนี้แฟนๆกรี๊ดเลยนะครับว่าพี่เจนส่งของมาให้กับน้อง Winter เหล่าแฟนๆเนี่ยคือฟินกันเลยนะครับ เพราะคาดว่า box set กล่องนี้พี่ jennie เป็นคนส่งมาให้ winter เองเลยแบบว่าเลือกว่าจะต้องเป็นน้อง winter นะที่จะได้กล่องของ jennie ไป มีการออกมาบอกจุดสังเกตกันนะครับว่าใครเดี๋ยวที่ได้ของจาก jennie จะมีโบนะครับที่ติดไปด้วยเป็นริบบิ้นสีขาวๆฟ้าๆนะครับติดไปกับยูนิคอร์นซึ่งตรงริบบิ้นตรงนั้นหรือว่าโบตรงนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งชื่อผู้รับแล้วก็อีโมติคอนหัวใจกับตัว J ที่น่าจะหมายถึง jennie กับ Gentle Monster และของ Winter เนี่ยที่กอดกับยูนิคอร์นเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีแบบนั้นด้วยนะครับแฟนๆบอกว่านี่แหละคือความน่ารักของ Blackpink กับ aespa ที่เขารู้จักกันนะ เขามีความสนิทสนมกันด้วย และก็แซว Winter นะครับว่าเป็นน้องสาวแห่งชาติของเกาหลีไปเลย พี่ๆนะครับที่อยู่ในวงการเนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูมากๆ อย่างแต่ก่อนเนี่ยก็มีไวรัลนะครับที่รุ่นพี่ Twice นั้นเข้ามาคอมเมนต์ใน ไอ จี Winter นะครับมาคอมเมนต์กันแบบว่าแทบจะทั้งวงเลย ไม่ว่าจะเป็นจีฮโยดายอนนะครับนายอนจองยอนก็มาหมด หลายๆ คนบอกว่าเกือบทั้งวงเนี่ยก็มาแซวน้อง winter กันหมดแล้ว และนี่ก็ยังมีพี่ jennie จาก Blackpink มาอีกนะครับ ก็เป็นโมเมนต์ดีๆที่เกิดขึ้นระหว่าง สอง วง aespa แล้วก็ Blackpink ใครเนี่ยที่ชอบทั้ง Winter กับ jennie งานนี้ฟินกันแน่นอนนะครับ คลิปนี้เราก็แวะมาแชร์เรื่องราวน่ารักน่ารักเกี่ยวกับ Winter แล้วก็ jennie คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ 안녕.